วันนี้เราจะไปตามหานกลูกครึ่งระหว่างเหยี่ยวกับนกเค้าออกมาจะมีหน้าตาเป็นยังไง จะน่ากลัวหรือน่ารัก ไป เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ ถ้าเราเดินหาเวลาตอนกลางวันโอกาสเจอตัวน้อยมากๆนะครับ เพราะนกชนิดนี้หากินแค่เวลาตอนกลางคืน ที่ผมเรียกว่านกลูกครึ่งนะครับ เพราะว่าหน้าตาเนี่ยมีความคล้ายคลึงระหว่างเอานกเค้าจุดกับเหยี่ยวรุ้งมาผสมกันนะครับ วิธีการดูนกตอนกลางคืนนะครับมีอยู่ 2 วิธีหลักๆ คือฟังเสียงร้อง แต่ผมฟังยังไงก็ไม่ได้ยินเลยนะครับ ค่ำคืนนี้เลยพยายามเดินส่องไฟไปเรื่อยๆครับ แล้วไปเจอดวงตาคู่หนึ่งที่สะท้อนกลับมาเป็นไฟสีแดงทำให้ผมรู้เลยนะครับว่าไม่เป็นนกก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครับ ผมเลยรีบส่องกล้องไปดู แล้วก็ใช่แล้วครับทุกคน นี่คือนกที่เราตามหามาทั้งวันนะครับ เกาะอยู่นิ่งๆ เหมือนกำลังมองหาเหยื่ออยู่นะครับ ชื่อเต็มๆเนี่ยเรียกว่านกเค้าเหยี่ยวนะครับ เป็นการตั้งชื่อได้เหมาะมากๆครับ เพราะว่าเป็นนกเค้าที่หากินเวลาตอนกลางคืนเนี่ยแล้วหน้าตาดุร้ายนะครับ เลยเป็นที่มาของชื่อนกเค้าเหยี่ยวครับ ส่วนตัวผมมองว่ามันน่ารักนะครับ แต่ถ้ามาเจอคนเดียวเนี่ยก็อาจจะมองว่ามันน่ากลัวได้เหมือนกันนะครับ เลยกลายมาเป็นภาพสุดประทับใจของผมในคืนนี้นะครับ นกเค้าเหยี่ยวระยะใกล้ๆแบบนี้เจอได้ไม่บ่อยนะครับ ทำให้เป็นการปิดวันที่ดีมากๆสำหรับค่ำคืนนี้